คุณกำลังอยากสร้างคอนเทนต์สวยๆ เพื่อใช้โปรโมตตอนช่วงโควิดอยู่หรือเปล่าคะ วันนี้พี่แนนซี่มีแอปพลิเคชันพร้อมทั้งเทมเพลตเจ๋งๆ มาแนะนำทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แนนซี่จาก The Branding Academy ค่ะ และแอปพลิเคชันที่พี่แนนซี่จะมาแนะนำทุกๆคนในวันนี้นั่นก็คือเจ้าแอปพลิเคชัน Over แอปพลิเคชันลูกรักของพี่แนนซี่นั่นเองค่ะ โดยภายในแอปพลิเคชัน Over นะคะเขาได้มีการอัปเดตนะคะเทมเพลตสวยๆ เพื่อให้คุณนำไปใช้เอาไว้ใช้ในช่วงโควิดแบบนี้เป็นเทมเพลตสำเร็จรูปที่แค่คุณเข้าไป edit ตัวหนังสือใส่รูปภาพนิดหน่อย เตรียมเอาไปพร้อมโพสช่วงโควิดได้เลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องโควิดโรคภัยไข้เจ็บ หรือจะเป็นการช่วยเหลือทางด้านโควิดอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือองค์กรต่างๆ ขอรับบริจาคช่วยบริจาคการออกคลาสออนไลน์ฟรีอะไรต่างๆ ก็ตาม ภายในแอปพลิเคชัน Over เขาจะมีการอัปเดตคอนเทนต์อัปเดตเทรนด์กราฟิกเป็นประจำอยู่แล้ว เจ้าตัวแอปพลิเคชันนะคะมีการอัปเดตตัวคอนเทนต์ที่เป็นตัวกราฟิกเกี่ยวกับโควิดให้คุณสามารถเข้าไปเลือกใช้แล้วก็ทำคอนเทนต์สวยๆนะคะเกี่ยวกับโควิดได้เลยอย่างสบายๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าหน้าตามันเป็นยังไง วันนี้เดี๋ยวพี่แนนซี่จะมาโชว์ให้ทุกคนดูเองค่ะสำหรับหลายๆ คนที่ยังไม่รู้จักว่าเจ้าแอปพลิเคชัน Over คืออะไร แอปพลิเคชัน Over นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่ให้คุณสามารถออกแบบดีไซน์ทำคอนเทนต์สวยๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นปกเพจสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ คุณก็สามารถใช้เจ้าแอปพลิเคชัน Over ในการ create Content นะคะสื่อโซเชียลมีเดียสวยๆ ได้เช่นเดียวกัน โดยเจ้าแอปพลิเคชัน Over สามารถใช้ได้ทั้งบน iOS และ Android ค่ะ หลายๆ คนทราบดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าติดตามเพจ The Branding Academy มาสักระยะหนึ่ง แต่พี่แนนซี่บอกไว้สำหรับคนที่อาจจะยังไม่ทราบว่าเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้มันคืออะไร แอปพลิเคชันตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งบนระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ค่ะ ข้อดีของมันก็คือตอนที่คุณสมัครใช้ไปในครั้งแรกมันฟรีค่ะ เพียงแต่ว่าฟังก์ชันอะไรบางอย่างในนั้น คุณอาจจะต้องไปซื้อเพิ่มถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้แบบ full function แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแค่เริ่มต้นใช้ อยากจะแค่เริ่มต้นทดลองใช้อยู่แอปพลิเคชันตัวนี้ขอบอกเลยว่าเขาเปิดฟรีหลาย ๆ ฟังก์ชันที่ทำให้คุณสามารถใช้แม้กระทั่งจะเป็นแค่ตัวฟรีเนี่ยก็เรียกว่าจุใจแล้วล่ะค่ะสำหรับที่พี่แนนซี่เกริ่นมาตั้งแต่ข้างต้นนะคะ เกี่ยวกับเจ้าตัวคอนเทนต์เกี่ยวกับโควิด วันนี้พี่แนนซี่จะโชว์ให้ดูนะคะ ว่าคุณจะสามารถไปหาคอนเทนต์เกี่ยวกับโควิดกราฟิกสวยๆเกี่ยวกับโควิดเอามาสร้างคอนเทนต์เจ๋งๆเกี่ยวกับโควิดในแอป Over ได้ยังไงกัน ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ คุณก็แค่ต้องเปิดเจ้าแอปพลิเคชัน Over ขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวพี่แนนซี่จะโชว์ให้ดูภายใน iPad นะคะ จะได้เห็นเต็มๆตากันไปเลยเนาะทีนี้นะคะ หลังจากที่เปิดเข้ามาแล้วง่ายมากๆค่ะ จริงๆเนี่ยพอคุณเปิดเข้ามาหลายๆ คนมักจะมองข้ามตรงนี้ไปเลย แล้วก็ไปเปิดตรงส่วนของเทมเพลตหรือจะไปเปิดในส่วนของ Create ในการสร้างสรรค์งานอะไรต่างๆ ก็ตามข้ามตรงนี้ไปเลย แต่หน้าแรกใน Over นะคะ หน้าแรกใน Over อันเนี้ยเจ๋งมากๆ และดีมากๆเลย ตัวนี้จะสามารถดูได้เฉพาะบน iOS เท่านั้นนะคะ เพราะบน Android จะไม่มีในส่วนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูในส่วนนี้บน Android คุณสามารถเข้าไปดูได้บนบล็อกนะคะ หรือบนเว็บไซต์ของ Over นั่นเอง แต่สำหรับบน iOS นะคะ คุณสามารถ access เข้าไปในแอปพลิเคชัน หน้าแรก Discover นะคะ จะขึ้นมา หน้า Discover หลายๆ คนนะไม่ยอมอ่าน เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ แต่จริงๆ แล้วข้อมูลดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์การอัปเดตนะคะ เทรนด์กราฟิก อะไรที่มันกำลังแบบอินอยู่ตอนนี้เขาจะอัปเดตนะคะ เป็นข้อมูลดีๆ เอาไว้ที่หน้านี้หมดเลย ไม่ควรพลาดเลยนะพอเข้าไปที่หน้านี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะเริ่มทำคอนเทนต์เกี่ยวกับโควิด นี่เขามี quick templates นะคะ get your COVID message out there fast
กดเข้าไปเลยนะคะภายในนี้ และภายในหน้านี้นะคะเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ เกี่ยวกับตัวเทมเพลตคอนเทนต์เกี่ยวกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ ที่คุณสามารถเข้าไปเลือกใช้ได้เลย ในหน้าแรกที่กดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นพวกรายละเอียดนะคะ share important update อะไรต่างๆมากมายคือจะเป็นตัว sample แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเห็นเทมเพลตที่มันเยอะกว่านี้นะคะ ที่เขาทำเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปในตรงสีเหลืองๆตัวนี้ได้เลยนะคะ see all COVID นะคะ 19 templates นะคะ เข้าไปดูได้เลย พอเข้ามาในนี้นะคะ ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณใช้ Over ตัวฟรี ยังไม่ได้ subscription หรือใช้แบบเสียเงินกับเขานะคะ มันก็จะขึ้นมาว่าตัวไหนสามารถใช้ฟรีได้ ตัวไหนต้องเสียเงิน แต่ข้อดีนะคะก็คือเทมเพลตนะคะเกี่ยวกับช่วงสถานการณ์ตอนช่วงนี้นะเขาจะทำมาให้ใช้ฟรีได้หลายตัวเลย คือเรียกว่าเยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้เป็นตัวไหนเนาะ ทีนี้เดี๋ยวพี่แนนซี่จะลองทำเป็นตัวอย่างให้ดู 1 ตัวละกันนะคะ เอาเป็นตัวนี้ละกันนะคะ Lockdown Cooking Lessons นะคะ ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณเป็นร้านอาหารแล้วร้านของคุณเนี่ยจะต้องปิดอยู่ในช่วงนี้นะคะ ไม่สามารถเปิดให้บริการได้ เพราะฉะนั้นนะคะ การเปิดเป็นคลาสสอนทำอาหารออนไลน์ก็น่าสนใจหรือว่าคุณอาจจะใช้ตัวเทมเพลตตัวนี้เป็นตัวโปรโมทว่าเฮ้ยคุณมี Delivery แบบออนไลน์ด้วยนะ ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งทานที่ร้านอย่างเดียวในกรณีที่ช่วงที่ล็อกดาวน์แบบนี้นะคะพอเข้ามาในเทมเพลตตัวนี้ อันนี้เป็นไซส์ของ Instagram Story นะคะ เลือกใช้ไซส์ให้ถูกด้วยนะทุกคน ให้มันถูกแพลตฟอร์มให้ถูกเทมเพลตเนาะทีนี้นะคะพี่แนนซี่ก็จะเลือกเปลี่ยนได้เลย คือมันสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลย เปลี่ยนรูปก็ได้นะคะ เปลี่ยนตัว background ได้ เปลี่ยนตัวหนังสือได้หมดเลย พี่แนนซี่จะลองเปลี่ยนตัว background นะคะ เป็นสีอื่นดูเนาะ เอาเป็นสีแบบเป็นโทนตามสไตล์ที่เขาให้มาแล้วกัน แต่ขอปรับนะคะ สีให้มันดูโอเคขึ้นนิดหนึ่งประมาณนี้ เราสามารถเปลี่ยนสีให้เข้ากับสีแบรนด์ของเราได้เลยนะคะ จากเทมเพลตตัวต้นแบบที่เขาให้มา แต่ในกรณีนี้เดี๋ยวพี่แนนซี่ edit ให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ ทีนี้นะคะพี่แนนซี่อันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมพี่แนนซี่จะเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยนะคะเดี๋ยวจะเขียนคำว่านะคะคอร์ส เรียนทำ พาสต้านะคะ พาสต้า ออนไลน์ นี่นะคะ คุณเปิดไปเลยเป็นคอร์สเรียนนะคะทำพาสต้าออนไลน์นะสามารถปรับเปลี่ยนนะคะตัวเทคตัวอะไรล็อกดาวน์นะคะคอร์สเรียนทำพาสต้าออนไลน์ รายละเอียดข้างล่างเนี่ยนะคะก็สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยเช่นเดียวกันพี่แนนซี่จะเขียนว่าสนใจนะคะ สมัครเรียนได้ที่นะคะแล้วเราก็มาเลือกปรับเปลี่ยนฟอนต์นะคะตัวนี้ให้เหมาะสมกับตัวคอนเทนต์นะคะที่เรากำลังทำได้เลยขยายตัวหนังสือนะคะหลายอย่างประมาณนี้สวยงามนะคะถ้า happy แล้วก็สามารถเลือกกด save ได้เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนรูปนะคะรูปก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะคะภายใน Over เนาะเราไปเลือกรูปนะคะใน Unsplash Pixabay อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ แบบนี้หรือว่าจะเซฟรูปนะคะใส่ไว้ในโทรศัพท์ก่อนก็ได้นะแล้วก็เวลาที่เอามาทำเนี่ยก็สามารถเลือกรูปได้เลยในกรณีนี้ถ้าพี่แนนซี่เลือกเป็นรูป นี้แล้วกันเนาะดูน่าทานดีนะคะจากรูปเดิมที่เป็นรูปเชฟเป็นรูปนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถ เลือกได้เลยสวยงามนะคะล็อกดาวน์นะคะคอร์สเรียนทำพาสต้าออนไลน์สนใจสมัครเรียนได้ที่ Link in Bio อันนี้ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณทำลง Instagram Story นะเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็กดเซฟได้เลยค่ะ คุณก็จะได้นะคะ รูปนะคะ Visual Content สวยๆแบบนี้เอาไว้ใช้โพสต์นะคะ บนสื่อโซเชียลมีเดียของคุณได้เลยให้อัปเดตนะคะทันท่วงทีกับช่วงสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจกันไหมกับแอปพลิเคชัน Over แอปพลิเคชันลูกรักของพี่แนนซี่นั่นเองนะคะ พร้อมทั้งเทรนด์อัปเดตดีๆ แบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะสนใจอยากรู้เทรนด์อัปเดตดีๆ แบบนี้ไม่อยากตกข่าวนะ และก็อยากจะทราบนะเทรนด์การออกแบบไม่ว่าจะเป็นทางด้าน branding graphic design การออกแบบดีไซน์นะคะหรือว่าเทรนด์ทางด้านเทคโนโลยีการออกแบบบน mobile workflow เกาะเพจ The Branding Academy กันไว้เลยนะคะ พร้อมทั้ง YouTube ของ The Branding Academy ด้วย รับรองว่าข้อมูลสาระและการอัปเดตดีๆ แบบนี้นะคะ มีมาฝากทุกๆคนตลอดอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกๆคนนะคะ ไปสร้างคอนเทนต์สวยๆ และอย่าลืมแท็กมาโชว์พี่แนนซี่ด้วยนะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย